สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้มาดูช่างต้น ใส่ ท่อไอเสียตัวนี้น่าจะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ใช่ไหม เครื่อง สองพันห้าร้อย
ใช่
คันนี้มายังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ ยังไม่ถึงชั่วโมง นี่ครับ ของเก่าถอดออก เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นโบธรรมดานะครับ เป็นโบเหมือนคอรถไถ เป็นโบธรรมดา นะครับ เป็นท่อสวมตัวนี้ รถนี้เดิมๆครับเดิมๆยังเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆแค่มาเปลี่ยนท่อ คอก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้า แปลงเป็น อี จี เอส ก็ได้ ท่อ ถอดหมดเรียบร้อยครับใส่ประกอบ ตัวนี้ยิงท้ายครับปลาย ไทที แล้วก็ถอดกันชนออกด้วยหรือเปล่า เอาถอดทำไมอ่ะ ก็ถอดกันเหยียบ กันเหยียบก็ถอดออกครับ จากแต่ก่อนคนแก่ครับ
อัดอัด
นี่ วัยรุ่นขับแล้วต้องถอดออก
เออเดี๋ยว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 บอก เดี๋ยวรอเจ๊ก่อน อัดอัดเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้หอนไหมไม่หอน
อ๋อหรอกอันนี้โบธรรมดา
อ๋อโบธรรมดา โบธรรมดาไม่หอนครับ ต้องหอนเอาเองครับ <laughs> มามาจากทางไหนครับนี่ครับ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรตินี่นะโอ้ใกล้ๆ ไม่ไกลเท่าไหร่ดอก ใครแนะนำมานี่
พี่ครับเห็นเห็นเขาใส่ผมก็ถามว่าใส่กันร้านไหน มีแนะนำผม
อ๋อ
คนแถวบ้านก็ใส่เยอะอยู่
คือ อ๋อ นี่ครับปากต่อปากเขาเรียกว่าปากต่อปากร้านไหนใส่เฮ้ยมึงไปใส่ร้านไหนมา
เนี่ยเดี๋ยว YouTube
เอ้ยไปใส่ร้านไหนมาอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะปากต่อปาก ขนาดผมยังอยู่นู้น
เออแจมแจมแจม
ผมยังมาถึงนี่เลย
แจมมาเกิน ไหน
เสียงอาจจะโหดๆหน่อยครับนุ่มๆ แล้วแต่คนชอบครับ แต่ของผมจะทำไม่เหมือนใคร ของผมใส่ปลายสามนิ้ว ยาวเม็ดเม็ดหนึ่งครับ แต่คันนี้ใส่ ห้าสิบเซน ก็รอชมท่อรถไถผมเนี่ย กำลัง พอดีช่างกำลังมาทำรถคันนี้ก็เลยยังไม่นี่ไง
เดี๋ยว แกนแกน
ที่นี่มีครบทุกอย่างเลยครับดู มีทั้งกลึงโครง ทุกอย่างครับ ท่อไอเสีย อู่ช่างต้นอันนี้เป็นท่อไอเสียรถไถ ท่อไอเสียรถไถครับเนี่ย ท่อไอเสียรถไถ ทำไม หาหาตัวนี้บ่ เดินหารอบร้านไม่เจอ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็นท่อ สามนิ้ว ความยาวเจ็ดสิบ เนี่ยครับ มันจะออกมาอย่างนี้ มันจะออกทรงนี้นี่ นี่ครับ ความยาวเจ็ดสิบหกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น กลวยครับ เป็นกลวย เนี่ย เอาไปทำท่อเสียแต่ก่อนแต่ก่อนรถบัสชอบชอบทำปลายท่อแบบเนี้ย เนี่ย ปลายท่อแบนๆเนี่ย เออทำปลายท่ออย่างนี้มันจะ เท่ดีเลย เอาแบบแบนๆนี้ป้า มีไว้ไว้สวมครับสามนิ้ว สวมใส่อันนี้ตัวกั้น ปลาย ปลายท่อไม่รู้ว่าอยู่ไหน โอ้ทำเมื่อกี้เอง ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งดูอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดคันแล้วอะ แป๊บเดียวครับ เร็วมากเลย แป๊บเดียวอะ ถ้าสองพันห้าถ้าเป็นปลายแบบนี้มันจะออกแป๊ดแบบแหลมๆหน่อย มันไม่ค่อยปาด ถ้าอยากให้ปาดต้องต้องเดินจากนี่นะตั้งแต่ตรงตรงข้องอมาเลย มันต้องเดินจากข้องอมาเลยครับสามนิ้วเลยปืดแล้วก็ยาวมานี่เลยครับ ลั่นแน่นอนครับ
เออเจต้องซ่อมใหม่ หางดูไอเบี้ยไอ
เจาะทำไม
ไอ้กันย่างอะไรไหม
ก็นี่ไง ก็ไม่กลับด้านก่อน นี่ก็เกือบเสร็จแล้ว รอฟังเสียง เหลือแค่
แกทำให้ยึด เชื่อมนะเดี๋ยวแกเชื่อมให้ยึด
อันนี้เชื่อมหมดเลยบอก
เชื่อมหมดเลยครับเดี๋ยวแค่ยกขึ้นแล้วก็ทำให้ยึดไปเฉยครับ
เอาแล้วถอดล่ะทีนี้
ไม่ต้องถอดครับพี่อันนี้กดลงมาคือมันเชื่อมตรงนี้ไม่หลอกไปเฉย มันยางอะไร
อ๋อ
จะกดลงมาครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่สปริงใช่ไหม
ใส่ครับพี่
ฮะ
เดี๋ยวขอทีหลังครับ
อ๋อ สวยมากเลย เนี่ยนอนเชื่อมนอนเชื่อมแบบนี้ลำบากนะ
เพื่อนที่แบบเราก็ไม่รู้ ก็ได้
ใครเป็นช่างเชื่อมเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ
ก็ได้แต่ก็
นี่ครับ ช่างต้น สุดยอดครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ฟังเสียงท่อเลยสติกเกอร์มาแล้ว อ้าว ฝากระโปรงปิดแล้ว แสดงว่าใส่แบตแล้วเสร็จแล้ว ท่อเดิมมากลับบ้าน เตรียม ส่งงาน
เดี๋ยวเจอก็ได้ เชื่อมมาอย่างนั้นก็ได้
กุญแจรถล่ะ กุญแจรถ
แต่แล้วตอบว่าเดี๋ยวรถ
กุญแจรถกุญแจรถ นี่ไง อยู่นี่ การฟังเสียงครับ ไปเบิ้ลให้หน่อยดิ อะไร
อ่าเดี๋ยวเล่นให้
<laughs> ช่างทนต้องเบิ้ลเองครับ โอ้ เทอร์โบออกดีจังอ่ะ เนี่ยสองพันห้ามันจะออกแซดๆอย่างนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อย เสียดายไม่มีหอน เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็หาเรื่องมาเปลี่ยนโบใหม่แล้ว อยากได้หอน
เอาไว้ก่อน
อ้าว ล้างรถก่อนครับ ล้างรถให้ ขัดที่คราบขี้โคลนครับตอนที่ใส่บังโคลนตัวนี้ สวยงามครับ ใครสนใจก็เขตเขตโคราชนะครับหรือใกล้ไกลตรงไหนนะครับก็มา ติดตั้งได้นะครับราคาเป็นกันเองครับ นี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย ไปแล้วครับ ก็ไม่ให้เขาออกนู่นเลย
ไอ้วิโก้ เมื่อวานอ่ะ ที่มันติดลง
เก็บของเสร็จเรียบร้อย สวยงามครับเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ นี่ครับ ไปเลย โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ร้านช่างต้นท่อไอเสียเทอร์โบจาบเทอร์โบซิ่งครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย